ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำเขื่อนระบมนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมไปดูครับว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงครับไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็วิ่งอยู่บนถนน ปราจีนมุ่งหน้าอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราใช้เส้นนี้นะครับผมเริ่มต้น แล้วก็รอบนี้นะครับผมเดินทางคนเดียวนะครับผมแล้วก็มาคันเดียวด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับก็ ไม่มีแดดนะครับไม่มีฝนนะครับก็จะเป็นเมฆครึ้มๆแบบนี้นะครับเนื่องจากเพิ่ง เพิ่งหมด ช่วงพายุไปไม่นานนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ เลี้ยวมาสู่ถนนใหญ่นะครับเส้นสามศูนย์สี่นะครับผม เหลืออีกประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับเราก็จะถึงที่หมายครับผมไปลุยกันต่อเลยครับผม ครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ บนถนนเส้นสามห้าเก้านะครับผม อ่ารถโล่งๆนะครับอากาศเย็นสบายขับสบายๆคนเดียวนะครับ ยาวๆครับ ยาวๆเลย อ่าให้ดูวิว ต้นยางครับต้นยางสวนยางนะ อ่า ก็เหลืออีกสิบแปดกิโลเมตรนะครับ เราจะถึงที่หมายแล้ว
ตอนนี้ผมก็อยู่บน นี่นะครับ สันเขื่อนนะครับเดี๋ยวเราขี่ไปถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับและแล้วเราก็มาถึงที่หมายนะครับอ่างเก็บน้ำเขื่อนระบมนะครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเจ็ดสิบกว่าโลนะครับจากปราจีนบุรี ตอนนี้ก็อากาศดีมากและสดชื่นมากนะครับ และเนื่องด้วยเป็นวันธรรมดานะครับคนจะไม่ค่อยมีนะครับผม ฝั่งนี้คืออ่างเก็บน้ำนะครับและด้านหน้าเราและฝั่งนู้นนะครับจะเป็น ทะเลน้ำจืดนะครับผมคือตอนเนี้ยเขื่อนก็ เหมือนเขื่อนปกติทั่วไปนะครับแต่จะพิเศษตรงที่ว่า ตรงที่เขาไปเช็คอินถ่ายรูปตรงตลาดน้ำวังคูนะครับตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวที่เหมือนกับทะเลนะครับเหมือนกับทะเลเป็นทะเลน้ำจืดนะครับแล้ว ที่ผมเห็นในโซเชียลก็คือมัน มันมันมีคนเยอะครับคนไปเที่ยวเยอะมากไปพักผ่อน ก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้วันธรรมดาผมว่าคนน่าจะน้อยนะตรงนี้ก็ไม่มีคนเลย ในบนสันเขื่อนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ เขื่อนอยู่นะครับ ก็ให้ดูรอบๆครับ บวกกับวันนี้วันบรรยากาศมันมันเย็นด้วยนะผมว่าสบายสบายเหมือนหน้าหนาวมาก โคตรเหมือนหน้าหนาวครับแต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนพฤษภานะครับเออ เป็นเดือนพฤษภานะ มันเย็นก็เพราะว่าช่วงสองสามวันนี้มันมันมี พายุเข้านะครับ แจ่ม ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็จะไปตรงจุดชมวิวทะเลวังคูนะครับที่เป็นทะเลน้ำจืดนะครับมันต้องข้ามฝั่งนะประมาณสิบกว่าโลเลย อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับไปเลยลุย ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วครับทะเลวังคู โคตรดีครับผมเหมือนทะเลจริงๆนะ เหมือนทะเลเลยอะ ข้างในก็เป็นแบบ เป็นหินนะพื้นอะ น้ำใสมาก น้ำโคตรใสเลยอะ ก็มีคนเอาวัวมาเลี้ยงเลยนะตรงนู้นเห็นปะ วัวไล่ทุ่ง นั่นนะ จอดริมริมหาดกันเลย ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยน่ามาพักผ่อนมากก็คือถ้า ถ้าอากาศประมาณนี้นะมันมันกว้างมากครับมันมีพื้นดิน แบบ ให้เราจอดรถแบบเยอะมากอะไม่อั้นอะ แล้วก็ริมริมริมอ่างเก็บน้ำครับเหมือนทะเลอะเราสามารถลงได้เลยน้ำใสมากโคตรดี ผมเห็นก็มีสายแคมป์นะมาตั้งแคมป์กัน ดู เดี๋ยวเราชมวิวรอบๆดีกว่า เนี่ยดูดิมันเป็นแบบเนี่ยพวกตลาดร้านค้านะครับเขาก็มีแค่มีอะไรให้นั่งนะ แต่ผมว่าอย่างนี้โอเคกว่าเงียบๆอ่ามีฝูงวัวควายเนี่ยทั้งวัวทั้งควายเลย โหโคตรดี คือมันสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะ เนี่ยมีคนมาตกปลา ตั้งแคมป์แบบ สุดจัด วิวภูเขาอากาศเย็นเย็น จะถ่ายทางไหนดี หันไปทางไหนก็แบบ วิวสามร้อยหกสิบอ่ะ มีแต่ภูเขา แล้วก็เอ่อ ดูดิ แบบสดชื่นอ่ะชาร์จพลังได้ดีมาก ดูด้านหลังผม นะ โอ้สัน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  ผมก็ไม่รู้มันสุดที่ไหนนะคือมันเป็นพื้นดินหย่อมๆเลย ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าฝนตกสงสัยจะเละน่าดู เดี๋ยวผมมาสุดทางนะสุดทางแล้ว สุดทางที่เราจะวิ่งได้แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับนะครับตอนนี้ก็สมควรแก่เวลานะสี่โมงสี่โมงแล้ว ต้องใช้เวลาเดินทางกลับอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับกลับปราจีน อ่าก็ไว้คราวหน้านะครับผมน่าจะมา ตั้งแคมป์ที่นี่นะครับ คาดว่านะอากาศดีๆแบบนี้ ก็โอเคครับสำหรับใครนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับมือใหม่อย่างผมครับก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย